Bang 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 สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะก็ช่อง Khongkwan kingdom อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว stationery ที่อยู่ในโรงรถใหม่ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวกันว่ามีอะไรอันนี้จะเป็น stationery เราถ้ามองฝั่งนี้ก็จะเห็นแบบเต็มๆเลยนะคะ
สวยไหม
สวยนะ หรือเปล่า
อืมเหรอคะ
ทุกคนนะคะ สวยหรือไม่สวยคอมเมนต์บอกได้นะคะ
<laughs>
ตรงนี้นะคะมารีวิวกันเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นที่เราซื้อมาให้นะคะ คือนานแล้วแหละ แล้วก็มาวางของต่างๆนะคะ นี่เป็นแบบวางพวกอาหารที่เป็นแบบทำกับเครื่องครัวนะคะ แล้วก็มีกระเป๋า มีพวกของแบบ ที่แบบมันกระจุกกระติกเดี๋ยวเราค่อย แยกเก็บใหม่นะคะ เพราะว่าอันยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ <laughs> วันนี้เพื่อนเรามาที่บ้านนะคะแล้วมันเพื่อนเราอ่ะก็คือเขามาเล่นใช่ไหมแล้วเขาตัวเบาไงเราก็เลยให้เขานั่งตรงนี้แล้วก็เข็นเข็นแล้วไม่เพราะว่าปิดตรงนี้มันก็รู้สึกดีนะวางของอะไรอย่างนี้ได้ด้วย ของคานิวอร์นะคะ
อืมค่ะ
สปอนเซอร์ได้นะคะ เราใช้ของเขาเยอะมากเลย ใช้ทั้งเก้าอี้ใช้ทั้งอันนี้แล้วก็อีกหลายอย่างเลยนะคะ ป้าเป็นคนซื้อค่ะ
เก้าอี้อยู่ไหนแล้วอะ
เก้าอี้อยู่ข้างนอกไงเก้าอี้ยาวๆอ๋อมีเก้าอี้พับด้วยนะคะแล้วก็ป้าเป็นคนซื้อนะคะ
ปะ เก้าอี้พับอะ อืม
แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวนี้กัน อันนี้เป็นพรมนะคะ ที่แม่เอาซื้อมาจากบิ๊กซีนะคะ นี่แล้วหนึ่งหน้าแล้วหนึ่งแผ่น
โฮมโปร สวยไหม
อ๋อโฮมโปรอ๋อบิ๊กโฮมโปรอยู่ในบิ๊กซี แล้วก็หนึ่งหน้านะคะเขาก็จะมีสองลายนะคะ นี่เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบในเมืองนี่เป็นแบบแคมปิ้งเป็นป่าๆอะไรอย่างนี้นะคะรูปนี้แต่แล้วอันนี้เพราะว่ามันสดใสดีนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้เลยทุกคนเข้ามาเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็น stationery เราเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกล่องดินสอต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ กล่องที่อันนี้เป็นที่ทาเล็บนะคะ ที่เราจะให้แม่เอาซื้อให้ใหม่เพราะสติกเกอร์มันก็ จะหมดแล้ว แล้วมีหูฟัง แล้วก็นี่เป็นแบบยางมัดผม คือกล่องนี้เป็นพวกแบบความสวยความงามต่างๆนะคะมีหวีด้วย ก็ไม่ได้ อยากสวยขนาดนั้น ชอบแบบธรรมดามากกว่า
หรอ
ไม่
อืม
เป็นแบบไม่ค่อยชอบเป็นคนแต่งหน้าแต่ถ้าเป็นแบบ
จริงเหรอไม่เห็นเครื่องสำอางแม่ของขวัญต้องเอาไปจัดการ
งาน โอ๊ยไม่ใช่ของขวัญเราจะเขียนใต้ตากับทาครีมเฉยเราไม่ค่อยชอบทาแบบ makeup เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสิวมันจะขึ้น
<laughs> อืม
แล้วก็เลยทาครีมดีกว่าถึงแม้ครีมมันจะแบบมันไม่ได้โดดเด่น
ครีมยี่ห้อเลยนะคะ
นำจูค่ะ <laughs> ถึงครีมแบบมันจะไม่มีสีสันมันจะไม่โดดเด่นแต่จะทำให้หน้าเราใสสวย
<laughs> อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบของสักอย่าง
โอ้โห เออนี่น่ารักอ่ะ
เป็น pop it แต่มันกดไม่ค่อยได้นะ
อืม น่ารักอ่ะ
อันนี้เป็น squishy ที่แรงมากๆแล้วฮาชิกัดค่ะ
อืม
ก็คือเก็บไว้อย่างเงี้ยแหละตอนนั้นไอชิมันกระโดดเก่งมาก นะคะ นี่ไอ้กล่องนี้เราซื้อจากอีเกียนะคะ ตอนนั้นไปเดินช็อปอีเกียมาไปซื้อโต๊ะอันนี้มา แล้วก็ซื้อนี้ด้วย โหนี่จะเป็นพวกสกุชี่ค่ะ อันนี้เป็น ตอนนั้นมาจากอเมริ
อันนี้อะไรของขวัญเขาทำเอง
กาทำเองไม่สวยเลยทำแบบไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่
ทำยังไงคะเนี่ย
ก็คือ ให้บอกเลยใช่ไหม คือเอากระดาษมานะคะ แล้วก็วาดรูปที่เพื่อนๆอยากทำแล้วก็ติดแล้วก็ทาระบายสี แล้วก็ติดเทปนะคะ มันจะได้แบบว่ากดได้แล้วมันจะได้ไม่ค่อยยับด้วยเห็นไหมคะมันไม่ค่อยยับ
อืมนุ่มนิ่มเลยอ่ะเออน่ารัก
แล้วก็ ให้ตัดใช่ไหมคะ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งคือทำด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเลยทาสีแล้วก็แปะเทป แล้วก็แปะแบบแปะเทปไว้นิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหลือช่องว่างไว้แล้วก็ใส่กระดาษทิชชู่ลงไป เราอ่ะไม่มีไอ้นู่นที่มันใส่ในตุ๊กตา เพราะว่ามันหายากมากอย่างเงี้ยเราก็เลยใช้ทิชชู่ แต่ทิชชู่มันจะบางๆหน่อย แต่ถ้าใช้อันนั้นมันก็จะนิ่มมากนะคะ อันนี้น่าต้องให้ป้าติดกาว
อืม ได้ <laughs> อุ้ย
มันหลุด
ทำไมมัน เวลี่เน่าขนาดนี้คะโอ้โห
อันนี้เราซื้อมาอันนี้เราได้มามือสองเลยนะคะ
มือสอง
ก็ของพี่นี่ไง
อ๋ออ๋อพี่เขาให้ไม่ใช่เป็นมือสองอ่ะ
อ๋อ เพราะว่า ใช่พี่เขาให้ไม่ พี่เขาให้ แต่เขาก็ใช้มาแล้วไง
อืม
มันก็เลยจะขาดนิดนึง
อืม พี่อะไรคะให้เครดิตด้วย
นะคะ พี่หวากับพี่ยาหยีนะคะ มัน พี่เขาอยู่ในคลิปเราด้วยนะคะ
อืมพี่อยู่เชียงใหม่
นี่แล้วก็อันนี้
ลูกแมนเพื่อนไม่ออใช่ไหม
เป็นแบบพวงกุญแจ
อืม
มาเด็ดๆเราจะมารีวิวโต๊ะเครื่องเขียนกันนะคะ
โอเค
อันนี้ก็จะแบบเป็นกล่องดินสอต่างๆที่มัน
เป็นพวกส
ที่เราใช้บ่อยนะคะ
ี ที่จัดเก่งอะเนี่ยเรียบร้อยอยู่
ข้างล่างนี้จะเป็นสีเทียนนะคะแล้วก็
เฮ้ยขนมใครให้กินเยอะเลยขนมถุงเนี่ย
พี่นีซื้อมา
ป๊า เหรอห้าม
พี่นีซื้อมาหน่อยไม่ได้กินเลย
ป๊ามีขนมถุง
เฮ้ย
ดูหน้าป้าทุกคนดูหน้าป้า
มีขนมถุง
ไม่ได้ให้ ใครให้กินอ่ะ
เออโดนไล่ขวัญ
เรื่องใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่แล้ว
มาทุกคนเราไปฟังเขาเลยนะคะเรามารีวิวกันต่อ เรามารีวิวต่อ โอเคตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบกระเป๋าตังค์ที่แต่ก่อนเราก็ใช้บ่อยเหมือนกันแล้วก็จะมาไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเผื่อเอามาอ่านหนังสือด้วยเดี๋ยวเอาขึ้นไปข้างบนเพราะวันนี้ไม่ได้ซ้อมกีตาร์นี่
โอ้โห โอ้ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม ก็ซ้อมไปแล้วเราไม่รู้
หนังสืออะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นของนะคะกล่องนี้เราก็ซื้อมาจากอีแกมจานแล้วก็ตัวนี้จะเป็นมาจากมูจินะคะแล้วก็นี่ทุกคนคิดว่าเป็นหนังสือใช่ไหมคะหนังสือจิ๋วแต่จริงๆมันคือทาดา มันคือการ์ดดาบพิฆาตอสูรที่แบบของไม่แท้นะเราไปซื้อที่ร้านมาเก่ามา ข้างๆบ้านตาที่เชียงรายนะคะแล้วก็มีแอลกอฮอล์ด้วยมีถ่าน
อืม
อันนี้เป็นหนังสือตอนนั้นอะทุกคนเห็นไหม
เอาไปเขียนไดอารี่หาแม่ที่โรงเรียนดิ
ที่แบบย้ายไม่ย้ายก็คือตอนนั้นอะเราจะลังเลอยู่ว่าจะย้ายโรงเรียนดีไหมแล้วอันนี้ก็คือย้ายเพราะถูกเมินนะคะ คือโรงเรียนเราอะมันจะมีแก๊งหนึ่งชื่อว่าแก๊งดราม่าแล้วแบบ เราก็ไม่อยากมันมีพักหนึ่งที่เราไม่อยู่แล้วเราไปอยู่กับเอิงเอยใช่ป่ะแล้วแบบมันสนุกกว่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยู่ไปอยู่มายังไงไม่รู้ก็กลับมา
<laughs>
<laughs> อยู่แต่เราไม่ได้ดราม่าแล้วนะแค่แบบว่าแบบบางทีทำอะไรอย่างเงี้ยก็งอนๆกันไอ้
อืมแต่รักกันจะตายใช่ไหม
อันนี้เราถูกเมินแล้วก็แก้ก็คือปรับตัวนะคะ
อืม
ไม่ย้ายเพราะว่ามีเพื่อนเราสนุกอันนี้ day 3 ก็คือไม่ถูกเมินแล้วก็มีเพื่อนให้เขาแต่มันไม่มีแบบมันไม่มีลายไง
ไม่ยอมเขียนอีกอ่ะ เขียนอีกน่ารักออก
มันไม่ค่อยสวยอ่ะ อันนี้จะเป็นหนังสือนะคะ
เอาเกรดไปเขียนที่รักบี้ให้แม่ได้ไหม
ได้นี่จะเป็นหนังสือ
เดี๋ยวมีหนังสือของ ไข่มุกอีก นะ
The Book of Spell แล้วก็นี่เป็นครอบครัวตึงหนึ่งที่
อันนี้เธออ่านบ้างหรือยังเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ย
เรา อ่าน
โอ้ยเวลาอยากได้ให้แม่ซื้อ
เดี๋ยวหนูก็อ่านแม่ มันไม่มีเวลา
อะไรแล้วไม่มีเวลา
เดี๋ยวเอาไปอ่านที่รักบี้ก็ได้อย่างนั้นน่ะ มันได้แน่นอน จบเล่มภายในวันเดียว
โอ้โหเว้ยขวัญ
สอง วันหรือ3 วันก็ได้ไอ้เป็นหนังสือตึงหรือที่เราก่อนเราอ่านบ่อยมาก
<laughs>
เราอ่านถึง น่าจะหน้าที่อะไรไม่รู้
จบหรือยังเนี่ยบ่อยมากแล้วก็ไม่จบ
ยังไม่จบ ฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังสือ Pop It นี่จะเป็นหนังสือที่ เราให้ปณิซื้อมาให้ ยังไม่ค่อยเขียนตอนนั้นเขียนแล้วแบบมัน
ก็เนี่ยอยากได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นอะ
นี่ตอนนั้น นี่ทุกคนตอนนั้นเราเบื่อไงแบบเรียนคาบ science แหละแล้วเราก็เลยมาเขียนเขียนเขียน นะคะแล้วก็ข้างหลังจะเป็นอีกอันนึง
ปวดหัวเธอ
อันนี้จะเป็นที่เราใช้บ่อยเหมือนกัน มีหนังสือสติกเกอร์ด้วยแล้วคือเราเอาเทปแปะแปะแล้วเราก็เอาสติกเกอร์แปะ แล้วมันก็จะแบบว่า เรียกว่าอะไรแบบ
ไม่เอาไม่ดึงค่ะ
มันก็จะออกมาได้
อืม
แล้วก็มันมีอันนี้แหละ อันนี้เป็นตอนนั้นเราเข้ากลุ่มเราชื่อว่า Happy GC แล้วก็ rule ก็คือ don't speak bad word no bully do not be David Kid ก็คือตอนนั้นน่ะ นั่นแหละ อันนี้บอสตันตั้งนะ เราไม่ได้ตั้งแต่เขาอยู่ในหนังสือเรา แล้วก็อีกอันนึงเป็นหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ
แต่ก็ไม่เคยเห็นอ่านเลย หน้าสีของแม่นะแวนคีปอะ
อ๋อนี่เป็นสี ของแวนคีปตอนนั้นแม่อ้อเขาซื้อเครื่องประดับ
ดีมากเลยอะ
แล้วพี่ที่แม่อ้อเขารู้จักก็เลยให้มา เดี๋ยวเราต้องรีบละ แล้วตรงนี้
ใช่ค่ะวันนี้8 นาทีค่ะ
โอ้เหรอไม่เป็นไร แล้วตัวนี้ค่ะก็จะเป็นกล่องที่เราไว้แบบใส่
อืม
กล่องดินสอที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้ว อันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ
ค่ะ
แล้วมีขนมอะไรอย่างนี้ด้วย
ไอ้กล่องขาวๆของเราเข้ามาเก็บ
อ๋อ อันนี้มันเป็นกล่องที่เราอยากใส่ของอย่างอื่น แต่ว่าเราไม่รู้จะใส่อะไรดี
เดี๋ยวซื้ออีกก็ได้มาตั้งตั้งเรียงกัน
แล้วนี่เป็นถังขยะนะคะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นกล่องดินสอที่เราใช้ไม่ค่อยบ่อยแล้ว ตอนนี้ส่วนใหญ่ถ้าบ่อยสุดก็จะเป็น มาอยู่ในนี้ มา <laughs> โอเค ตรงนี้นะคะ
ไหนมีอะไรบ้าง
มุมนี้ จะเป็นไฟแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปชาร์จ มันสวยดีแล้วก็เลย
ว่าไฟจะหมดแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นรูปนะคะ
นี่เพื่อนรักหนูใช่ไหม
โอ้ย โอ้เอามือข้างหลังหล่นเห็นไหมมันเป็นรูปขาวดำ อันนี้คือเรา
อืมเขาทำให้ของขวัญตอนจบ
อันนี้คือเพื่อนเรา ใช่ เพื่อนเราชื่อว่าของขวัญเหมือนกัน แล้วก็นี้เราไปทำที่อะไรสักอย่าง
งานที่ตลาดหนองมน
งานที่ตลาดหนองมนนะคะ ก็คือ เจ้าของร้านคนนี้เขาเป็นคนอิหร่าน เราถามเขาว่า where you come from เขาว่า Iran ตอนแรกก็ ประเทศเลย อ๋อ แต่เขาอ๋อ
เอี่ยว
yeah
<laughs> อีหลัง
เออฮะ แล้วก็มีซ้อนรูปอย่างนี้ เพราะว่ามันจะหล่น นั่นแหละอุ้ย
ไม่เอาหนูไว้ข้างล่างเลยเออโอเค
โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นสลามที่เนื้อดีมาก อันนี้จะเป็น
อืมโพสอีท
นี่เดี๋ยวก็ให้ตรงนี้ก่อน
อือฮึ
ตรงนี้จะเป็นแบบพวกของเขาเรียกว่าอะไรคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะคะ
ที่เหล่าดินสอ
ทุกคนช่วย ดูเราให้จบนะ เดี๋ยวเราจะรีบๆละ แต่รีบแบบเข้าใจ ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะ EP 2เอานี้ไหม
ไม่ต้องหรอกเอา EP เดียว
อันนี้นะคะจะเป็น ที่เหลาดินสอนะคะ pencil sharpener แต่ว่าถ้าเราเหลาเนี่ยมันไอฟันกระต่ายมันก็จะเป็นแบบ ยับยับยับ
น่ารักอันเนี้ย
ตอนนี้เราตอนแรกเราซื้อมาให้แม่เพื่อจะแม่จะใส่ยาตอนนั้นแม่กินยาบ่อยมากนะคะ เป็นยาเป็นวิตามินซีแล้วกันไม่ใช่ยาเป็นวิตามินซีแล้วก็เลยซื้อนี้มาให้แล้วแม่ก็ไม่ได้ใช้เลยทุกคน
ลูกสาวน่ารัก
มันอยู่กับเราประมาณกี่อันแล้วเนี่ยไม่รู้ ทุกคนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ แล้วก็เป็นเข็มกลัดที่ตอนที่โรงเรียนเรามีงานใช่ไหมคะ แล้วเราไปแลกเข็มกลัดก็คือแลก pin อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ดิสนีย์แลนด์อ่ะ นั่นแหละแล้วก็นี้จะเป็นพวกการ์ดแบ็คพิงค์แล้วก็ใต้สุดก็จะเป็นถุงแก้วเพื่อใส่การ์ดนะคะ
อืม
มันจะได้แบบว่าการ์ดจะได้แบบไม่เลอะอะไรอย่างนี้ ต่อตอนนี้จะเป็น Post-it นะคะ
อือหือ
แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นเนี่ยไอเหรียญไอเนี่ยแม่โทเค็นนั่นไงเนี่ยที่ space อะ
อ๋อเออเดี๋ยวเอาไป
แล้วก็เป็นพวกคลิปหนีบกระดาษนะคะ แล้วก็มีเทป
ค่ะ
แล้วก็มีอะไหล่พวงกุญแจด้วย
อือหือ
อะไหล่พวงกุญแจ แล้วก็ถัดไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดที่ เราตอนนี้เราใช้นี้ เพราะมันยาว มันตอนนี้ต่อก่อนเราใช้นี้ แล้วอันนี้มันสั้นแล้วก็เราไปหาที่ยาวกว่า ก็เลยใช้อันที่ยาว เพราะว่ามาอันต้องขีดสั้นขีดยาวนะคะ แบบวิชาอย่างเงี้ย แล้วก็มีบรรทัดนี้ด้วย แล้วก็มีกาว
อือหือ
แล้วก็มีแบบเป็นกระจกเนี่ย ตอนนั้นเราซื้อให้แม่เนี่ยแม่ก็ไม่ใช้ แม่ก็ใช้หน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นอะ
ใช้นะนี่แม่ชอบอยู่แม่ก็พก
นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นติด My Melody ด้วย ทุกคนนี่เราเพิ่งจัดเลยนะ
จริง
อันนี้จะเป็นล็อกนี้นะคะ ล็อกตรงนี้ จะเป็นปากกาแฟนซีก็คืออันนี้
อันนี้เมื่อกี้ป่ะที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้
โอเค
เป็นปากกาแฟนซีนะคะ ก็คือครูเราตั้งแต่อนุบาล3ทุกคนครูคนนี้ เป็นครูนัท
ชื่อครู นัท
ถ้าครูนัทดูอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คือครูนัทให้เราตอนที่เรานี่ครูเป็นครู music เหรอใช่ไหมแล้วเขาก็เลยให้เราเป็นปากกาเบลน่ารักมากยังไม่หายนะคะ แต่ว่าขนร่วง <laughs> ขนร่วง
<laughs>
ก็กระโปรงมันจะเริ่มหลุดไปละเพราะมันหนักตั้งแต่อนุบาล 3อ่ะ
ต้องแบบระวังนิดนึง
นี่ป .4 อ่ะตอนนี้เป็นปากกาล่อนหนแล้วก็เป็นช็อกโกแลตเราเล่นเป็นปากกานะคะ
เดี๋ยวน้องโป
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปากกาน้ำเงินที่ลดน้อยลงแล้ว เพราะว่า ทุกคนแต่ละ
เออไปไหนหมดอ่ะ
ไปหมดไปไหนหมดใช่ไหมก็คือ แบบบางกล่องดินสอแล้วเนี่ยจะมีปากกาน้ำเงินอยู่เวลาเราจะเหมือนเราเคยเซตไว้มั้งว่าแต่ก่อนตอนนั้นอ่ะเราเซตว่ากล่องดินสอนี้ใช้วันเปิดเรียนวันจันทร์อันนี้ก็ใช้ตอนอังคารถึงพฤหัสแล้วก็เอาสุดท้ายใช้ตอนวันศุกร์วันศุกร์ก็จะใช้แบบเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในกล่องดินสออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี้เป็นปากกาเป็นดินสอกดแต่เราอันนี้ไปใส่ป้าอันนี้ป้าอะไรซื้อมาให้จากอังกฤษนะคะ7 พาวมันสวยมากๆแล้วก็เป็นมงกุฎ
อืมอันนี้สวย
แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นพวกลิควิด กาวเทปต่างๆนะ แล้วก็
ร้อน
ร้อนเปิดแอร์ไหม
อืมไม่เปิดแล้ว
แล้วมันจะเป็นไอ
เดี๋ยวเราไป
เนี้ยไอสมุดนะคะแล้วก็จะมีตลับเมตรนะ
อือฮึ
แล้วก็จะมี รูบิกจิ๋ว
ว้าว
แก้ได้แล้วตอนนั้นยังแก้ไม่ได้
เริ่มเก่ง
ตอนนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ต่างๆแล้วก็มีที่นวดด้วย
เวลาเครียดใช่ไหมมีผู้กันมีหมีแบ็คพิงค์
มีแบ็คพิงค์อันนี้ ได้มานานอยู่เหมือนกันนะตั้งแต่ตอนที่ไปดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์เนี่ย
เดี๋ยวแม่จะเอาแบบไอ้นี่มาห้อยให้ดีกว่าให้ขวัญห้อยแขวนได้
อะไร อ๋อแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบข้างในตรงนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะเป็นโน้ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพู่กันเวลา
แขวนรูป
ศิลปะนะคะแล้วก็มีกรรไกรด้วย มีลิปสติกที่ไม่ได้ทาแล้วนะ
อืมไม่ทานแล้วก็ต้องทิ้งด้วยนะ
ว่าทุกคน สีมันแดงเถือกแดง
ต้องทิ้งนะ เพราะว่าเก็บไว้นานมันร้อนจะเสีย
แล้วก็นี้จะเป็น อันนี้ทุกคนเห็นว่าทำไมของสมิเกอร์มันมี34แต่มันมีแค่นี้คือมันอยู่ใน กล่องข้างบนเดี๋ยวพรุ่งนี้ขวัญย้ายลงมาที่มันเป็นกล่องของอีเกียนะแล้วก็มีสติกเกอร์โน้ตนะคะแล้วก็มีกรรไกร กรรไกรใช่แล้วก็มีไฟนี้เป็นไฟของ
อันนี้เพิ่งได้ใหม่มาเนี่ย
ที่ได้แบบมาวันนี้เลยเป็น ปากกา Little Twin Star ซึ่งมันลบได้แล้วมันก็มี3สีนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีที่โน้ต นี่อันนี้ไงที่เราใช้ประจำก็จะเป็นแบบเนี่ยปากกาเนี่ยเห็นไหม ที่มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้
อืม อืม
บ้านก็ได้มาใหม่อย่างเช่น3อันนี้ได้มาใหม่เพราะตอนนั้นเราเรียนภาษาจีนแล้วเราตอบได้เขาก็เลยให้มาแบบรวมอานะคะ
อืมแม่เอ๋เลยให้เหรอ เหล่าซื้อ
ขอซื้อแม่เอ๋ ทำไมเขาเรียกเราให้เราเรียกเขาว่าแม่เอ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ handcraft นะคะ แบบกระดาษสีเทปอะไรอย่างนี้ที่เราทำไอ้สกุชี่ดอกไม้เมื่อกี้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบ็คพิงค์ที่พี่แนทชายเพื่อนของแม่อ้อนะคะ ให้เรามาตอนวันเกิดคือ กี่ขวบ9 ขวบ เป็นแบ็คพิงค์ร่วมกับสตาร์บัคแล้วข้างในเนี้ยก็จะเป็นที่ห้อย
อือฮึ
แล้วก็นี้จะเป็น
ขวัญมีแบ็คพิงอีกไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ย้ายลงมา แล้วนี้จะเป็น
อืม
pin นะคะ ที่แบบติดกับเสื้อปักกับกระเป๋าอะไรอย่างนี้
โอเคมาดูชุดครัวดีกว่าอ่ะดูลำโพงก่อน
ดูนี่ก่อนนิดนึง แล้วก็นี้นะคะจะเป็น อันนี้ เป็นพวกแบบเขาเรียกว่าแบบกำไลอะไรอย่างนี้ไม่ใช่กำไลแท้เป็น
อืม กระจุกกระจิกอะเหรอ
ใช่กำไลธรรมดาอุ้ยพวงกุญแจมันหลุดลงมาแล้ว
อืม ยางมัดผมนี่นา
คือแบบแต่ก่อนตอนนี้ดังมากเลยทุกคนแบบ
เออแม่ขอยางมัดผมหน่อย ปนซะเลยเออร้อน
ร้อนไงร้อน ร้อนเพราะเราไม่ได้เปิดแอร์ทุกคน
โอเค
ไปดูเครื่องครัวเหรอ โอเค
เครื่องครัวก็แบบรวมๆนะอืม
เครื่องครัวก็ไม่ได้มีอะไรบ้างนะ ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ
เปิดตู้ก็พอ
ตู้เย็น ก็มีน้ำเอาน้ำไหม
โอ้โหน้ำนมของจริงไม่เอาค่ะน้ำไม่เอา
เอาน้ำร้อน
อ่าแล้วแต่ของขวัญดื่มโชว์เลยค่ะ อือหือ ร้อนใช่ไหม แม่ไม่ได้เปิดแอร์
ทุกคน อันนี้เป็นของจริงนะไม่ใช่ของปลอมแต่ว่าเราเอามาใส่น้ำนมขนมเต็ม
หนูเอามากินให้หมดนะ
แล้วก็จะเป็นพวกแบบตู้เย็นจิ๋ว โอเคนะคะก็มีประมาณนี้นะคะเอ้ยมีอันนี้ได้ลำโพง
อืม
สายแอมที่เราเอามาเล่นวันนี้แล้วเรายังไม่ได้
แล้วก็กีตาร์ใช่ไหมคะ
แล้วมีกีตาร์
โอเค
ก็ทุกคนค่ะ ร้อนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ว่าเพจของเราเนี่ยสวยหรือไม่สวยนะคอมเมนต์มาด้วยนะคะ บ๊ายบาย